เกิดเปลวเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงบริเวณบ้านพักและแฟลตตำรวจภูธรบันนังสตาจังหวัดยะลาหลังจากเกิดเหตุลอบวางระเบิดประกอบในรถยนต์หรือว่าคาร์บอมเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา นอกจากนี้แรงระเบิดก็ยังทำให้เกิดกลุ่มควันขนาดใหญ่ โดยแรงอัดจากระเบิดได้สร้างความเสียหายให้กับบ้านพักและก็แฟลตตำรวจเป็นบริเวณกว้าง ซึ่งหลังเกิดเหตุรถดับเพลิงในพื้นที่ก็เร่งเข้าไปฉีดน้ำเพื่อควบคุมเพลิงเบื้องต้นจากการตรวจสอบเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิต1คนครับและก็ได้รับบาดเจ็บอีกหลายคน ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปกันพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับห้ามบุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าใกล้สถานที่เพื่อเร่งตรวจสอบหาสาเหตุ ทางนี้เจ้าหน้าที่มีการสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเป็นการกระทำของกลุ่มแนวร่วมผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่และก็ยังคงมุ่งก่อเหตุรุนแรงเพื่อสร้างสถานการณ์ความไม่สงบโดยเฉพาะการมุ่งทำร้ายเจ้าหน้าที่รัฐครับ